สมมุติว่าเขามี plan จะไปมีคนอื่นนะเขาจะปูพื้นเรื่องหาเรื่องให้คุณโมโหอ่ะแล้วเพื่อปูพื้นเรื่องไปสู่การที่จะเลิกกับคุณแบบชั่วคราวก็ได้ หรือเลิกกับคุณแบบถาวรก็ได้นะครับจากการที่คุณแสดงอารมณ์
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาปูพื้นให้คุณจะต้องแสดงอารมณ์ ถูกไหมถ้าคุณจะไปมีส่วนร่วมในการเป็นนักแสดงของเขาอ่ะคุณก็จะเป็นหมากตัวหนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะเข้ามากินมาลุกคาดคุณได้ ประมาณนั้น
และคุณก็คือเหยื่อนั่นเองนะคะถ้าคุณไปตกหลุมอยู่ในเกณฑ์เขาเนี่ยนะ
นั่นนะครับ
ก็คือคุณเป็นเหยื่อนะคะ เมื่อกี้โค้ชโยชิพูดว่าไอช่วงที่ว่าเขาเหมือนกับจะแซวแซวคนอื่นใช่ไหมมันจะเป็นระยะที่3นะ ก็คือว่าเขาจะทิ้งคุณไปหาคนเหยื่อคนใหม่ แต่ไม่ได้ทิ้งไปเลยนะ
ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่มันทรมาน เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาจะไปแม่งก็ไม่ไป จะอยู่กลับมาก็ไม่กลับนึกออกไหม
สมมติคุยกันติด3วันเนี่ย วันที่4หายไปทั้งวันเลย
แล้วถ้าคุณแบบโวยวายว่าเลือกใครสักคนสิทำไมไม่เลือกเขาก็ไม่เลือก เพราะว่าเขาถือไพ่เหนือกว่า คุณก็จะไปวิ่งตามเขาไปด่าไอ้มือที่สามนู่นนี่นั่น ความทุกข์ทั้งหมดก็มาอยู่ที่คุณ แล้วก็ความสะใจทั้งหมดก็ไปอยู่ที่เขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ต้องการคำปรึกษาเนี่ย เขียนเข้ามาหาโค้ชเยอะมากเลยโค้ชคะเขาหายไปไหนไม่รู้ค่ะเนี่ยหนูโทรไปก็ไม่รับสายไลน์ไปก็ไม่ตอบค่ะ
ครับโค้ชก็อาจจะตอบได้ว่าเน็ตหมด <laughs> เราเล่นก็
เขาอาจจะเป็นหนึ่งในคน toxic ก็ได้เพราะเขาไปหาคนอื่นอยู่
อาจจะเป็นคน toxic ใช่
ถ้าสมมติว่าถ้าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ให้สถานะคุณด้วย แล้วคนพวกนี้เขาก็จะไปหาเหยื่อคนอื่นๆ แล้วเขาก็จะวนกลับมาหาคุณอีก มาหาคุณเพื่ออะไร เพื่อที่จะลดทอนคุณค่าคุณแบบเนี้ย แล้วก็สลับกับบอกรัก บอก love บอกมีความโรแมนติกให้วนกันอยู่อย่างเงี้ย
ข้อ 7 ก็คือขีดเส้นความสบายใจอย่างที่โค้ชอุ้มว่านะครับในคอร์ส Dark Feminine เนี่ยเราจะมี detail นะว่าเฮ้ยผู้หญิงบางทีไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย ผู้หญิงเวลารักใครก็ทุ่มเทสุดจิตสุดใจคนนี้กูรักกูทุ่มให้หมดเลย การที่คุณไปรักคนอื่นโดยไม่เห็นคุณค่าตัวเองเนี่ย เขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของคุณเช่นกัน นะแล้วเขาก็จะลากคุณไปถูลู่ถูกังกันไปตามท้องถนนเหมือนเขาไม่เห็นคุณค่าคุณเลย เพราะนั้น คุณต้องขีดเส้นของความสัมพันธ์ ถ้าเพิ่งเริ่มต้นยิ่งดีนะถ้าสมมุติว่าคบกันมานานแล้วเริ่มรู้สึกว่ามัน toxic ละก็ไม่เป็นไรยังไม่สายกันไปนะครับมานั่งลงแล้วเขียนขอบเขตความสบายใจของเรา สมมุติเขาไปมีเมียน้อยมาละ อ่ะโอเคมันแก้ไขอะไรไม่ได้ เราสบายใจที่สุดแค่ไหนอ่ะมาคุยกับตัวเองแล้วเขียนมันลงไป ซึ่งใน Dark Feminine เราจะมี detail ให้นะครับนะคุณก็สามารถที่จะทำตามได้ แล้วพอคุณกำหนดขอบเขตตรงนี้ปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าอะไรที่คุณควรจะต้อง action อะไรที่คุณไม่ต้อง action